ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คือพี่ชาทำงานอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้กลับมาทำงานเหมือนเดิม ก็หลังจากที่ไม่ได้ทำไปเกือบ10 ปีได้แล้วมั้ง ก็เลยยุ่งนิดนึง วันนี้ก็เลยไม่ได้ตอบไลน์เลย แล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าวันนี้ไปทำงานเป็นพิธีกรมา แล้วคือแบบทำกับคนญี่ปุ่นทำให้คนญี่ปุ่นเงี้ย แล้วเขาน่ารักมาก คือแบบเขา nice จริงๆ nice แบบ เฮ้ยไม่ต้องให้เงินก็ได้ แล้วคือเรากินทำที่โรงแรมเงี้ย แล้วเรากินอาหารเยอะมากจนเขาแบบ เขาตกใจอะไม่รู้เขาจะด่าอะไรเราในใจหรือเปล่าแต่เรากินเยอะจริงแล้วอาหารมันอร่อยมากใช่ไหมเออนั่นแหละแล้วคือเออจะเล่าให้ฟังวันนี้สนุกมากจริงแล้วก็ ตอนเนี้ยอะไรที่ได้เงินน่ะคือทำหมดเลยเพราะว่า เป็นช่วงปั๊มเงิน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าอยากเอาเงินไปทำอะไรแต่เดี๋ยวพอ set goal ไว้แล้วพอสำเร็จจะมาเล่าให้ฟังว่าทำอะไรแล้วก็จะบอกว่าช่วงนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ตอบไลน์มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบพี่ชาตอบไลน์เร็วๆอ่ะคือช่วงนั้นเป็นช่วงพักผ่อนตัวเอง ก็เลยตอบไลน์เร็วคือว่างมากมือจับโทรศัพท์เล่นเกมเล่นอะไรอย่างงี้ตลอดเวลา ใช้ที่เช็ดตาของเนบิโอเล ไม่ดีแต่จะหมดแล้วใช้ให้มันหมดจะได้ซื้ออันใหม่ไม่ดีเลยก็นั่นแหละ อะไรนะอ๋อใช่วันนี้ก็เลยไม่ตอบไลน์ต้องขอโทษจริงๆนะคะพี่ชาทำงานแต่ทำงานเริ่มตอน6 โมงแต่มันก็เหมือนแบบต้องไปบีฟต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยนั่นแหละก็คือช่วงนี้อาจจะเริ่มทำงาน มากขึ้นนึกออกไหมคะแบบว่า อะไรที่ได้เงินก็คือจะทำหมดเลย คืออะไรที่ได้เงินอะไรเงี้ยก็จะเริ่มทำแล้วเพราะฉะนั้นแบบบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยไลน์เลยก็ไม่เคยจะตอบแบบขายของแบบจะขายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ขอโทษจริงๆคือแบบคือช่วงนี้มัน เป็นช่วงต้องทำมาหากินนะเนาะแล้วคือบางคนก็ถามว่าเออพี่ชาติทำไมไม่ค่อยอัปเดตเรื่องอะไรเรื่องยาใน Facebook เลยแล้วคือเราก็จะบอกว่าคือมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีเรื่องอะไรจะอัปเดตคือตอนนี้ยาก็หาได้แล้วอย่างตัวที่ตามหาพวกเหงือกปลาหมออะไรเงี้ยเออเราหาได้แล้วแล้วคือแบบมันตอนนี้ผลิตของก็ทันของทันเพราะเรากะได้แล้วว่าเราควรจะผลิตมาทีละเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งก็นั่นแหละค่ะโอเคนะคือของก็ยังโอเคอยู่คือหมายความว่าแบบของก็ไม่ขาดตลาดเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบบางคนก็แบบว่าอาจจะมีขาดบ้างอาจจะต้องรอวันสองวันแต่ว่าพี่ชาก็ต้องขอโทษไปแล้วแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าโดนโกงตังไป30,000แต่คือมันเป็นความผิดของเราเองที่เราแบบ เราไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เราแบบไม่ดีอะคือเราโง่เองอะเอออย่างงี้ดีกว่าเราโง่เองที่แบบที่สะเพร่าอะเออ คือจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเขาอะไรอย่างงี้ก็ถ้ามันถือว่าฟาดเคราะห์ก็ไม่มีอะไรนะคะไม่ได้แก้ตัวนะว่าไม่ตอบไลน์เพราะทำงานอะไรเงี้ยแต่คือเนี่ยก่อนนอนเนี่ยเราก็จะนอนตอบไลน์แล้ว โอเคนะขอบคุณมากมากเลยที่เข้าใจไม่รู้เข้าใจเปล่าแต่ว่ารักนะทุกคนบ๊ายบาย